เอาครับผม สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนชื่นเนาะพี่น้องเด้อเอาพี่น้องมื้อนี้มี แนวทางมาฝาก พ่อแม่พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมา เข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ ปู่ชัยวาน งวดนี้ ไปติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อไปติดตามนำกัน ให้มาด่วนสุดๆเด้อพี่น้องเด้อให้แนวทางมาแล้วพี่น้อง แต่เป็นจังไดไปรับชมรับฟังนำกันครับผม เอาครับผมเนาะตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อปู่ชัยวานครับผมเนาะเฮ้ยไม่สิมา ไล่เลี่ยง ชูฟังเนาะ สำหรับแนวทางปู่ชัยวานครับพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาครับผมเขาคักเขาแน่ พี่น้องอาจารย์เพิ่นให้ วิ่งบน5วิ่งล่าง5เข้าทั้ง50ทั้ง53เด้อพี่น้อง ถือว่า แตกกระจุยเลยสำหรับปู่ชัยวานครับผมเนาะเอาบาดนี้แอดมิน ได้ ขออาจารย์มา พึ่งส่งมาให้ด่วนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับปู่ชัยวานเพิ่นเนาะเอาสิแม่นคือเก่าบ่ ว่างหันเขาเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อทั้ง50ทั้ง53ว่าแล้วระวังไว้เลยสำหรับแนวทางปู่ชัยวานครับผมเนาะ ให้มาคักแน่เนาะ สำหรับวันนี้ มีตัวใดแน่ มาพี่น้องรอติดตามไปกัน เนาะ รอติดตามไปแล้วกัน ให้มาด่วนสุดๆเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็เลยฝากให้ลง มีหน่อยชุดคือเก่าเนาะพี่น้อง แนวทางปู่ชัยวานครับผมงวดประจำวันที่1สิงหาเนาะครับ65ก็คือ1เดือน8เด้อพี่น้องเด้อ วิ่งบน6และก็9นะครับเนาะ วิ่งบน แค่บนล่างตัวนี้เนาะวิ่งบน6ทั้งบนทั้งล่างคือจังหวัดที่ผ่านมา วิ่งบน5ล่าง5งวดที่ผ่านมากับเข่า50 53เข่าเต็มๆงวดนี้6ทั้งบนทั้งล่างได้พี่น้องเด้อล่อง9วิ่งบน6ล่อง9ครับผมเนาะ อาจารย์ ชัยวัน ปู่ชัยวันเพิ่นส่งมาให้ เนาะ น้อยชุดพร้อม มี26 96 06 เด่น6ทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง เด่น6ทั้งบนทั้งล่างครับผมพี่แนวทางปู่ชัยวานงวดที่ผ่านมา วิ่งบน5ล่าง5เนาะพี่น้องเด้อวิ่งบน5ล่าง5ครับเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่าง50 53มีพ่อแม่พี่น้อง FC ผู้ใด ติดตามปู่ชัยวานบ่เนาะขั้นถือว่า แม่นเติบพี่น้องเนาะ เขาเต็มๆได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่างวดนี้ ให้มาด่วนฟังคักๆเนาะพี่น้องเสียงอาจสิบ่ชัดเจนฟังเบิ่งคักๆวิ่งบน6บน6รอง9เนาะ แต่ว่าวิ่งบนนี่คือ ทั้งบนทั้งล่าง6ทั้งบนทั้งล่างได้พี่น้องเด้ออย่าสับสนเด้อเอาไหม วิ่งบนล่าง6ทั้งบนทั้งล่างวิ่ง6รอง9เนาะ จัดมาให้เพิ่นส่งมาให้แค่นี้แล้วพี่น้องเด้อ26 96 06เนาะ26 96 06มีแค่นั้น เนาะ ก็บ่รู้ว่า อาจารย์เพิ่น สิมีโค้งสุดท้ายบ่พี่น้องเด้อสิมีโค้งสุดท้ายบ่เพราะว่า เดี๋ยวจังใดจังรอติดตามไปนำกันที่สำคัญ เพิ่นส่งมาให้แค่นี้เนาะพี่น้องเด้อ สำหรับปู่ชัยวาน เนาะ งวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆเนาะพี่น้องเด้อ บน50 53เนาะเข้าถือว่าแม่นยำอยู่ งวดนี้มีประมาณซ้ำนี้เพราะว่าอาจารย์ ส่งมาให้เบื้องต้น เนาะพี่น้องเดี๋ยวไอ้เบ้งกะจี เอาให้เบิ่งคักๆเนาะวิ่งบนล่างวิ่ง6รอง9 26 96 06ติ๊กเครื่องหมายถูกไปที่26 96เม็ดเดียว ตามนั้นพี่น้องวงกลม6เด่น6เอางวดนี้สิมาบ่6ข้างบนข้างล่าง เนาะว่าหันอาจารย์เด่นให้มาหาทั้งบนข้างล่างงวดนี้26 96 06ตรงๆเลยเลยพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาตรงๆเลยเนาะครับเนาะหาก ผู้ใด ติดตามปู่ชัยวานดูกะมีประมาณซ้ำนี้ไปหาจับ ลอตเตอรี่ด่วนเนาะ ให้เป็นแนวทางเพราะว่าแต่ว่าต้องรอโค้งสุดท้ายปู่เพิ่นสิมีเพิ่มเติมบ่ เพิ่นสิจัดชุด3ตัวให้บ่ เนาะพี่น้องเด้อ เอาฝากไว้สำหรับแนวทาง ปู่ชัยวานครับผมเนาะขอให้มีโชคมีลาภไปนำกันเดี๋ยวจังไหนถ่ายคลิปแอดมินก็สิได้มา สิ ร้อยกระดาษ ตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้อง รับชมรับฟังไปนำกันอย่าพลาดเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อเข้าเต็มๆเลยพี่น้อง เนาะ ว่าแม่นเติบเนาะงวดมากกลับขึ้นมาจากปู่ไชยวานเขาพรรษา งวดนี้ประเดิมงวดแรก50 53ครับผมเนาะ เสียดายนำ ตั้งวันนี้ เด่นเลย เด่น2696เม็ดเดียว จิบหาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเด้อให้มีโชคมีลาภไปนำกันเดี๋ยวไอ้มิ่งกะจี เอาให้เบิ้ง ฝากไว้สำหรับในห้างปู่ไชยวานครับผมเนาะเอาตั้งไหนก็รอติดตามไปนำกันเรื่อยๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่อง เว่าผิดพลาดอีหยังกะ ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อเอาเบิ่งคลิปไปนำกันเนาะ วิเคราะห์ตัวเลขไปนำกันหาแนวทางฝากกัน บ่รู้ว่า ตัวเลขสิมาบ่มาเนาะแต่ว่างวดที่ผ่านมาให้เขามาเต็มๆงวดนี้26 96 06มี3หางเท่านั้นพี่น้องเนาะถ้าตรงใจพ่อแม่พี่น้องกะ พิจารณาเลยสำหรับเลขตัวนี้ ชุดนี้ เนาะขอให้มีโชคมีชัย ไปนำกันเนาะพี่น้อง เอาไปรับชมบรรยากาศนำกันได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดมินก็จะเอาตัวเลข โซ่กล้องหลังให้เบิ่งเนาะ เอาเห็นบ่เนาะพี่น้อง เนาะ เห็นบ่ เอามุมนี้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 ครับ มุมนี้ครับ เอานี่ปู่ไชยวานเด้อพี่น้องวันนี้เด้อ เห็นบ่ครับ แคปหน้าจอนะครับเนาะ ปู่ไชยวาน เอานี่เด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ครับผมงวดนี้ครับมาแล้วปู่ไชยวานครับผม เนาะเพิ่นส่งมาให้ ทางไลน์เด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่ง วิ่ง6ทั้งบนทั้งล่าง เนาะเด่น6มี26 96มี06ขีดเครื่องหมายถูก26แล้วก็96สิมาคืองวดที่ผ่านมาบ่ เขาทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องเด้อ อาจารย์เด่นมาให้นะเรียกมาชุดพร้อม น่าติดตามเนาะครับเนาะสำหรับปู่ไชยวานครับ น่าติดตามมากๆเลย เพราะว่า น้อยชุดเนาะแล้วก็เขาทั้งบนทั้งล่าง พี่น้อง เอา แอดมินก็จะกระดาษเพราะว่าเพิ่นก็ส่งมาให้คือกันเนาะงวดที่ผ่านมางวดอันนี้เป็นลายมืออาจารย์ซ้ำงวดที่ผ่านมานะพี่น้องไปพ่อเพิ่นโดยบังเอิญเนาะเพิ่นเขียนให้ด่วนเลย เป็นลายมืออาจารย์ซ้ำ ปู่ชัยวานเนาะงวดที่ผ่านมา50 53วิ่ง บนวิ่งล่าง5เม็ดเดียวงวดนี้วิ่งบนวิ่งล่าง6เอาพี่น้องตามตึงทั้งสอง ทั้งบนทั้งล่างเฮ็ดจังใดเอาติดตามไปแล้วกัน ขอบคุณแนวทางจากปู่ชัยวานเด้อครับเด้อที่เพิ่นส่งมาให้ เนาะขอบคุณเพิ่นหลายๆแล้วก็พี่น้อง FC กับพิจารณาเบิ่ง ให้เป็นแนวทางเนาะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุดเนาะ ให้เป็น แนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ เอาพอได้เสียงโศกเสียงดวง ขั้นมันเสียงงวดที่ผ่านมาขั้นเข่าตั้งสี่กะโอ้ยอื้อซ่าแล้วพี่น้องเด้อ เอาอย่าผิดหวังครับผมอย่าพลาดเด็ดขาดเนาะ ปู่ชัยวานเพิ่นส่ง แนวทางให้มาจังซี่ละ เอาผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายได้อพี่น้องว่าขาดตกบกพร่องอีหยังกะ เนาะขอโทษขออภัยหลายแต่ว่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกับทั้งช่องมหาเฮง ม่วนชื่นเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆ FC ที่ติดตามมาโดยตลอดเอาบ่ผิดหวังครับผมหาแนวทางเด็ดๆตัวเลขดังๆฝากพ่อแม่พี่น้อง เนาะ ชัดเจนบ่พี่น้องแคปหน้าจอได้บ่ เอาแอดมินจะเขียนให้มา เป็นลักษณะนี้ แคปหน้าจอครับผมแนวทางปู่ชัยวานด่วนด่วนด่วน เอาตามนั้นขอให้พี่โชคพี่ชัยไปนำกันสวัสดีครับ